โอเค คราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของงานซาวบ้างนะครับ งานซาวก็คือเอ่อจะมาบอกว่าผมใช้ตัวโปรแกรมอะไรนะครับ ก็จะมีด้วยกันประมาณ สามสี่ โปรแกรมนะครับ อันแรกเลยนะครับที่จะแนะนำก่อนก็จะเป็น Audacity นะครับ ตัวนี้ ตัวโปรแกรม Audacity ก็เอาไว้ทำงานปรับแต่งเสียงนะครับ ค่อนข้างเสถียรมากนะตัวโปรแกรม Audacity เนี่ยมันก่อนหน้านี้มันทำงานด้วยความสามารถที่เรียกว่าเป็น disruption นะ ก็คือตัวเสียงเนี่ยจะพังไปตัวตัวฟอร์มเสียงเดิม แล้วจะถูกอัปเกรดหรือถูก downgrade หรืออะไรก็ตาม ไอตัวเอฟเฟกต์พวกนี้มันจะปรับแต่งที่ตัวบิตเสียงเลยนะ ก็จะทำให้ตัวตัวต้นฉบับมันพังนะครับ แต่ตอนนี้มันมีคำสั่งนี้แหละไปเขาเรียกเป็นโมดูลนี้แล้วก็คือ add real time effect นะมันก็จะมีตรงนี้ พอ add เข้าไปมันก็จะทำให้ตัว effect เนี่ยนะครับที่จะเอาเข้ามาใช้อ่ะมันจะเป็น rack ตรงนี้เป็นชั้นๆนะครับ ก็จะทำให้ตัวซาวตรงนี้ไม่ถูกเสียคุณสมบัติเดิมไป ก็คือ non disruption นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโปรแกรมอื่นนะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว แต่อีโปรแกรมเนี้ยมันเพิ่งมามีนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าตัวมันจริงๆแล้วมันเหมือนกับ edit คลิปคลิปเสียงนั่นเอง ไม่ได้ต้องการที่จะทำเป็นโปรแกรมทำเพลงนะแต่ตอนนี้รู้สึกมีคนเอามันมาทำเป็นโปรแกรมทำเพลงก็เลยอาจจะเกิดการพัฒนาขึ้นมาจากจากคนใช้ทำการขออาจจะเขียนอะไรไปนะเขาก็เลยทำขึ้นมาให้เป็นโปรแกรมที่สามารถทำเพลงได้ดีขึ้น โปรแกรมต่อมาก็คือ Reaper ซึ่งผมซื้อมาเลยตัวนี้โปรแกรมนี้ขายนะครับ แต่ว่าตัวถ้าเกิดเราอยากจะใช้ตัวฟรีมันมันมีใช้ได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะบอกว่าตัวโปรแกรมนี้ Reaper ตัวนี้ใช้งานยังไงเป็น base นะครับ ตัวโปรแกรม Reaper เนี่ยเอาไว้ทำเพลงนะครับทำ Sound Backing Track อะไรที่เกี่ยวกับการทำเพลงเลยแหละ หรืออาจจะอัดเสียงก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้ราคาถูกมากนะครับ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทนี้เท่ากับราคารองเท้าคู่หนึ่งอ่ะ บางคนรองเท้าข้างเดียวก็ ห้าพัน แล้ว ต่อมาก็จะเป็นโปรแกรม Ardour นะครับ ตัวนี้ โปรแกรม Ardour เป็นโปรแกรมทำเพลงเหมือนกันเลยนะครับ เป็น ดี เอ ดับเบิลยู Reaper ก็ใช้คำว่า ดี เอ ดับเบิลยู เหมือนกัน ดี เอ ดับเบิลยู ก็คือเอ่อ Digital Audio Workstation นะครับ เดี๋ยวนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ลิ้นเปลี้ย สังเกตดูผมพูดแปลกๆเนี่ยอ่า อันนี้ก่อนหน้านี้มันมันจะให้เรา setting season general season นะ อันนี้ก็คือมันจริงๆมันคล้ายกับโปรแกรมหนึ่งที่ทำงานแบบนี้ก็คือเป็นแบบว่ามันจะ book โฟลเดอร์โปรแกรมไปก่อนเลย ว่าจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหน อ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาจริงๆสวยนะฮะ สวยแล้วก็มีคนที่ใช้งานมันแบบเป็นโปรดิวเซอร์ต่างประเทศคนหนึ่งนะ ใช้งานมันแบบว่าทำงานจริงจังด้วย แล้วก็เป็นการทำงานที่ professional เลยนะครับ ก็ชื่อค่อนข้างดังในฝั่ง Linux Audio นะนี่ไง ชื่ออันฟา ลืมชื่อตลอดนะครับคนนี้ ชื่ออันฟานะครับ ก็ไปตามเขาได้ครับ ชื่ออันฟาทำงานบน Linux
Additional
เป็นโปรดิวเซอร์
device in view alt
ทำเพลง
of both
เก่งแบบ
panel after every power
เก่ง พระเจ้า
real way or in.
เก่งแบบเก่งพระเจ้า ไม่รู้จะใช้คำไหนมาเรียกคุณพี่เขานะครับ ใช้ Linux นะครับทำเพลงแล้ว sound ต่างๆ นี่คือบิดเอาเองมาจากบิตเดียว <laughs> แล้วบิดไปของตัวเองหมดเลยนะครับ คือเก่งเก่งโหดนะครับ นี่นี่ก็คือช่องในเครือเขาลองไปนั่นได้ครับ เก่งโหดเก่งบ้าเก่งอะไรกันนักกันหนานะครับนี่อ๋อนี่เขาใช้ Manjaro ด้วยมั้งหรือเปล่าไม่รู้เนาะนะครับ แต่ Manjaro ดีมากเดี๋ยวนี้ โอเคนะก็คนนี้แหละแนะนำไปนะ ชื่ออันฟานะครับ ก็หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้นะครับอ่าถ้าจะทำ MIDI ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆค่อนข้างโปรแกรมนี้ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันมีบางอย่างจุกจิกถ้าเกิดเราใช้ทำงานเสียงที่มีความซับซ้อนสูงก็จะค่อนข้างเจอกับความจุกจิกนิดนึง แต่ว่ามันมันสร้างมาเพื่อการสร้างเสียงที่ซับซ้อนอยู่แล้วนะตัวโปรแกรมนี้ แต่ว่า pattern ในการใช้งานมันค่อนข้างจุกจิก หลายคนก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยจุกจิกเกินไปไหมอะไรเงี้ย ก็เลยไปไปแบบพอพอผมไปผมเองอะ่ะผมไปเจอ Reaper ก็แบบเออตายลัง ไปเจอ Reaper ใช้ Reaper ดีกว่า มันมันจุกจิกเหมือนกันอะแต่ว่ามันมันมันสร้าง pattern ในการทำงานที่เอ่อที่ที่ที่ friendly กว่านะ แต่อันนี้คือคือคือใช้ฟรีเลยนะครับ Ardour ถ้าใครอยากทำเพลงฟรีก็ใช้ Ardour ได้ แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือ Ardour เนี่ยทำได้ติดตั้งได้เฉพาะใน Linux นะ รู้สึกว่านะครับใน Linux เท่านั้นด้วยนะครับ ฟรีนี่คือฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โปรแกรมต่อมานะครับก็ แอล เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ แอล เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ย ถ้าใครเคยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า เอฟ แอล Studio จะรู้สึกว่า แอล เอ็ม เอส แอล เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ยก๊อปมันก๊อปก๊อป เอฟ แอล Studio มา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกด้วยความสัตย์จริงว่าจริงๆแล้วแม่งมันก็ก๊อปมานี่แหละ <laughs> นะครับ มันก๊อปมานี่แหละนะ Pattern วิธีการทำงานถ้ารู้ว่า เอฟ แอล Studio ใช้ยังไง ก็จะใช้ แอล เอ็ม เอ็ม เอส เป็นครับผม พูดสั้นๆแค่นั้น ใครใช้ เอฟ แอล Studio มาใช้ แอล เอ็ม เอ็ม เอส เป็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จริงๆนะครับ แล้วทีหลังเดี๋ยววันหลังก็จะมาสอนทำเพลงในโปรแกรมนี้ด้วย เพราะว่ามันเหมือน เอฟ แอล Studio นะครับ อย่าใครใช้ เอฟ แอล Studio มาอย่าอย่าอย่าเสลอพูด Fruity Loop นะครับ แก่นะครับ บอกเลยเขาไม่เรียกแล้วนะฮะ ซึ่งการทำงานเหมือนกับ Fruity Loop เลยหรือ เอฟ แอล Studio นะ ก็คือจะมี Song Edit อันนี้อันนี้นี่คือ Song Edit มันนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็น Pattern Edit อ่า Pattern Edit นี้ก็คืออยู่ใน list ของ Song Edit นี่แหละ เราก็จะมาทำตัว Pattern สั้นๆนะครับ สัก สอง ห้อง แปด ห้องก็ว่ากันไป สอง ห้อง สี่ ห้อง แปด ห้องก็ว่ากันไป แล้วก็เอามาเรียงตับๆๆในนี้ก็เหมือนกับ เอฟ แอล Studio นี่แหละ แล้วข้อดีคือตอนนี้มันเมื่อก่อนนี้คือผมเวลาจะเอา audio เข้ามาก็คือไฟล์เสียงเข้ามาใส่ไว้เลยเนี่ย ปกติมันเป็น sound sequence ใช่ไหมอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยปกติเป็น sound sequence ซึ่งมันทำงานได้ดีกับ sound sequence นะครับ พวก Simpler ที่ใช้ตัวตัวโปรแกรม Simpler เอ่อ Simpler Play ตัวเนี้ยใช้กับจริงๆ ข้างในมันเป็น sound wave อยู่นะนะครับ แต่ถ้าเอาเอา sound wave มามาใส่ใน track นี้ไปเลยเนี่ย เมื่อก่อนมันทำงานไม่ดีเลยนะ เพราะว่ามันเหมือนมันจะไปทวนทวนมันเหมือนจะไปทวน beat ใหม่ เหมือนกับว่าเราไม่ไม่ว่าเราจะเล่นตรงไหน มันจะเล่นตรงตรงแรกตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้วคือเราจะหยุดที่ time slider ตรงไหนนะครับ sound wave มันก็จะไปไปเริ่มต้นเล่นจะไปเล่นที่ตรงนั้นเหมือนโปรแกรมตัดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ดีมาก ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่มีตังค์ซื้อ เอฟ แอล Studio นะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้เลยเอาจริง มันเป็น cross platform ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำมากๆนะฮะแนะนำมากๆ เดี๋ยววันหลังจะสอนวิธีใช้ แต่ว่าจริงๆแล้วผมสอนวิธีใช้ในวิดีโอ นานแล้วอยู่ในช่องนี้แหละ ก็ใครสนใจก็พยายามหานิดนึงก็ก็ดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีความสามารถใหม่อยู่ สองสาม อย่างนะครับ เดี๋ยวว่าจะมา expanding ให้เราได้ดูกันว่าฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับที่ใช้ได้ จริงๆแล้วมันมันมันค่อนข้างทำงานเพลงได้หลากหลายนะครับ จริงๆ แล้วก็มันจะมีตัว demo ให้เราได้มานั่งฟังจาก artist ที่เขาเชิญมามาทำเพลงให้เนี่ยมีอันฟาด้วยครับนี่ไงนี่นี่เพลงของอัลฟาอันฟานะเอ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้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 เนี่ยเนี่ยอันฟาคนนั้นแหละที่อยู่ในใน YouTube ที่ผมเปิดให้ดูช่องเขาอะเนี่ยคนเนี้ยทำให้ให้อันหนึ่งมี sampler บางตัวที่มันไม่โหลด เพราะว่ามันต้องมีในเครื่องนะเราไม่มี ได้ยินไหมไม่รู้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยว skip ก็เป็นสายอิเล็กทรอนิก้านะครับ จริงๆมันเป็นสาย instrumental ได้นะ เราก็ไปอัดแล้วก็เอามาลงในนี้ก็ยังได้ แล้วก็เอาแพทเอา sequence มาใส่เพิ่มทำให้เพลงมันดูน่าสนใจขึ้น แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าทำเพลงเต็มที่เป็นแบบว่า instrumental จ๋าๆในโปรแกรมนี้นะ เพราะว่า ตัว playing ของมัน playback ของมันไม่เหมาะกับการ เพลง pattern ยาวๆนะ มันเหมาะกับ sequence มากกว่า ส่วนใหญ่ผมจะเอาเสียงจาก sequence ที่ผมทำเป็น pattern เป็นท่อนๆๆๆเนี่ย จากโปรแกรมนี้มาใส่ ตัวโปรแกรม Reaper หรือ Ardour นะครับ นี่ของชาวบ้านนะ โอ้นี่ มานานมากเลย อะไร House ดี เอ็น บี คืออะไรวะ Cap Dan Cap Dan นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับกับไคซี่ สกายซี่ อ๋อ นี่มานานแล้ว Cap Dan เราก็มานานแล้วนะ แต่เหมือนเขาเพิ่งแบ่ง category เขาน่าจะเป็นคนที่ทำเพลงเยอะก็เลย <laughs> มีโฟลเดอร์เฉพาะเขาให้สองคนนี้ อันนี้ก็คือเพลงสั้นๆ เราพวกนี้มาดัดแปลงเป็นเพลงเราก็ได้นะ แต่อย่าเราแต่เราก็สร้าง pattern ใหม่ แต่ว่าเราใช้ เราใช้ track เดียวเขาก็ได้ แต่เราสร้าง pattern ของดนตรีใหม่ ก็จะกลายเป็นเพลงเราแหละ ง่ายเลย โอ้ย อ่ะคือเปิด แอล เอ็ม เอส เนี่ยเสียเวลามากครับตรงนี้แหละ เพราะว่ามันจะทำให้เราไปยุ่งกับกับไอ้นั่นต่างๆนะ แอล เอ็ม เอส ดีมากเลยนะ น่าใช้นะสำหรับโดยเฉพาะคนที่ คนที่เพิ่งทำงานเพลงนะ อยากทำเพลงพวกสายเพลง House เพลง Dance Funk อะไรพวกนี้ที่มีจังหวะหน่อยเนี่ย เหมาะมากกับโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องคิดเยอะ ลงเลยเสียงตึกตรงไหน หา ตัว sampler อันนี้เป็น synth นะครับ ที่ dot ดู dot เนี่ยมันจะเป็น dot synth เป็นเป็น dot ที่ synth นั้นๆเขา generate ขึ้นมา มันเป็น synth เอ่อใครที่เป็นสาย instrumental สาย instrumental ก็คือชอบเล่นดนตรีเครื่องเล่นจริงอะ่ะ ถ้าเกิดเพิ่งมาใช้มาเล่นสายอิเล็กทรอนิกาก็จะรู้สึก ไม่ชอบหรือรู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่สดใช่ไหมใช่ไหมแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นนะ แต่ลองทำไปเรื่อยๆครับ มันจะรู้สึกว่ามันจะมีตรงกลางของเราอยู่นะ โอเคนะนี่ก็คือ แอล เอ็ม เอส แอล เอ็ม เอ็ม เอส นะครับ ก็ ลองใช้กัน ลองไปหาดูได้ครับก่อนที่จะผมจะทำ tutorial ต่อมาก็จะเป็นโปรแกรม Hydrogen นะครับ Hydrogen ก็คือเป็นโปรแกรมทำกลองนะ ดูใน Google ก็ได้ดูของชาวบ้าน เอาสั้นๆที่เป็นเพลงมาแล้วนะ ว่ามันทำอะไร นี่ นี่คือโปรแกรม แอล เอ็ม เอส เอ้ย โปรแกรม Hydrogen ทำกลองอย่างเดียวครับ ทำกลองอย่างเดียว ไม่รู้เขาเปิดตัว แต่ว่าวิธีการทำของเขาเหมือนกับ แอล เอ็ม เอ็ม เอส และก็ เอฟ แอล Studio เลยก็คือ เนี่ย มันก็จะมีตัว pattern loop แล้วก็เอา pattern นั้นนะนะเห็นไหมชื่อ pattern พวกนี้ มา ต่อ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 กันนะครับคอนเซปต์เดียวกัน แต่ข้อดีของของโปรแกรม Hydrogen ก็คือ sampler ก็คือ sound ที่เป็น sound เครื่องเครื่องดนตรีของเขาอะ่ะ มันใช้ซาวจริง แล้วก็อัดค่อนข้างดีมากครับ โดยแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าถ้าเกิดแล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือเราสามารถทำ sound library เองได้ด้วย ก็คือเราอาจจะอัดของเราเอง หรือเราไปโหลด drum kit หรือ percussion kit มาจากอินเทอร์เน็ตที่ที่เราไปซื้อมาเนี่ยหรือเราไปโหลดฟรี หรือเขามีให้แจกฟรีตามลิขสิทธิ์นะนะครับแล้วก็มาทำ sound library ได้ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีสอนอยู่ในช่องด้วยก็ลองไปหาดูนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนี้ไปดูก็ยังเหมือนเดิมครับ โปรแกรมนี้เหมือนกับ มัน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 มีความสามารถที่พอดีตัวของมันอยู่แล้ว อย่างมากมันก็แค่อัปเกรดอะไรบางอย่างเล็กน้อย แล้วก็ทำให้ตัวเองเสถียรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทุกอย่างมันดีมากมาอยู่แล้วนะ ตัวโปรแกรมนี้นะ เนี่ยก็คือทำ Sound Library เอง ก็ได้ด้วย แล้วข้อดีก็คือ Sound Library ของมันนะ Sound Library ทำ Sound Library ของมันคือมันจะมีชั้นสังเกตเห็นไหมครับมันจะมี layer ตัว layer เนี่ยนะครับมัน สมมติเราจะอัดเสียง percussion สักอย่างหนึ่งอย่างเช่นกลองกลอง snare ก็คือกลองแท็กอะที่ชาวบ้านชอบเรียกชอบเรียกว่ากลองแท็กอะใช่ไหมเพราะมันดังแท็กแท็กแท็กใช่ไหมครับ ตัว snare เนี่ยเราสังเกตเวลาเราสามารถที่จะตีเบาตีหนัก ตีหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วเวลาแต่แต่ว่าเอ่อ environment ของเสียงของการตีแต่ละครั้งเนี่ย ของของน้ำหนักแต่ละน้ำหนักเนี่ยหรือการตี จุดใดจุดหนึ่งของของวงกลมของ เอ่อ face ของตัวหน้ากลองของมันเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันก็เลยมี layer มันก็เลยมี layer ตรงนี้ขึ้นมานั่นเอง ให้เราเนี่ยนะครับใส่เสียงตาม layer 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 ตามความหนัก หรือตาม ตรรกะที่เราอยากจะใส่ใน layer ของเสียงต่างๆซึ่ง ข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คือเวลาตีเวลาใช้ใช้เสียงตามน้ำหนักเสียง มันก็จะได้อารมณ์ของเสียงของเครื่องดนตรีที่ตีตามน้ำหนักนั้นๆด้วยไม่เหมือนมันต่างกันกับการ ออพอเราพอพอพอคลิกมันดัง พอไม่ไม่ใช่ ตรรกะของการเพิ่มระดับเสียงด้วย นะครับแต่มันเป็นตรรกะของเสียงที่เกิดมาจากการตีแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย แผ่นมันกระเพื่อม ต่างกันมันก็ทำให้มวลอากาศที่มันกระเพื่อมก็ต่างกันไปด้วยนั่นแหละตัวไฮโดรเจนมันมีความสามารถที่ดีขนาดนั้นแล้ว แล้วด้วยตัวมันก็จะมีตัว effect module อย่างหนึ่งก็คือการเล่นที่แบบเรียนแบบ humanoid ต่อให้เราเรียงเรียง pattern อย่างเงี้ยเรียงให้มันแบบพอดีเราสามารถติ๊กให้มันเล่นแบบเล่นสวิงก็ได้ให้มันเล่นแบบเล่นเหมือนคนเล่นไม่เป็นก็ได้เล่นแบบไม่ตรงจังหวะก็ยังทำได้นะครับจากที่เราทำมันตรงจังหวะมาตั้งแต่แรกแล้วเราไปติ๊กแล้วก็ ให้มันเล่นแบบ humanoid ขึ้นเรื่อยๆคือเล่นมั่วขึ้นเรื่อยๆมันก็ยังทำได้คือมันมีความสามารถครบ เกี่ยวกับเรื่องงานกลองอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วแนะนำมากๆนะครับมันจะมีความ harmonic มีความสดมีความ real มีความอะไรด้วยแล้วก็นอกจากกลองที่เป็นกลอง instrument จริงที่เขาอัดลงมาแล้วก็ยังมีกลองที่มันเป็น กลองเอ่อกลอง synth ด้วยนะครับเยอะแยะมากมาย เนาะเบื้องต้นเขาให้มาอยู่ราวๆประมาณประมาณสามสิบชนิดกลองอะ แทบไม่ต้องไปทำคิดเองเลยบางอันนะครับเราใช้ได้ยันยันยาวเลยนะครับแต่ผมผมแบบบางทีเราก็จะ เอา library เดียวกันของมันมาทำเป็น library ใหม่ก็ยังทำได้ นี่คือข้อดีของอตัวโปรแกรม Hydrogen นะครับ ผมว่าในในประเทศไทยมีคนใช้ Hydrogen เยอะนะแต่เขาแค่ไม่เอาออกมาบอกนะมันก็จะมีในงานเพลงจริงแล้วในตัวโปรแกรมทำเพลงเราก็จะมีเรื่องของ วี เอส ที นะแล้วก็การใช้ Soundfont การใช้ Sampler การใช้เสียง Sound Loop เขาเรียกว่า Sound Loop นะก็คืออย่างเช่นกลองมันจะมีกลอง loop เล่น pattern สักสองสักสี่ห้องใช่ไหมก็จะมีขายหรือโหลดฟรีแล้วก็ไปโหลดมาใช้นะครับ หรือมี MIDI มีอะไรเงี้ยก็จะมีข้างในอีกที่เราที่เราจะใช้ นะครับอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวเครื่องเล่นต่างๆอยู่ในนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับเต็มไปหมดเลยเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีแนะนำว่าแต่ละอย่างคืออะไรแล้วก็เราจะปรับแต่งเสียงทำเพลงขึ้นมาได้อย่างไรนะครับผม โอเคนะครับก็จบไปนะครับเดี๋ยววันนี้ว่าว่าผมเนี่ยนะครับทำงาน sound เนี่ยกับโปรแกรมอะไรบ้างก็มีอยู่เท่านี้ มีอยู่เท่านี้ใช่ไหมเท่านี้แหละนะครับเพิ่มเติมก็คงไม่มากเพราะว่า รู้สึกผมจบแค่ สามสี่ โปรแกรมนี้แล้วนะครับ โอเค ทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ pattern ของการทำงานเสียงนะครับ งานเสียงจริงมีอยู่ประมาณ สี่ อย่างใหญ่ๆที่เกี่ยวกับงาน production นะนะครับหนึ่งก็คือทำงาน เพลง เพลงก็คือ song มีคนร้องกับ sound backing track ก็คือไม่มีคนร้องก็คือเป็นเสียง sound sound backing track อาจจะเป็น sound key เดียวแต่เป็นเครื่องดนตรี หรือไม่เป็นเครื่องดนตรีก็ได้แต่ว่าสร้างขึ้นมาเพื่อความรู้สึกนะครับ sound backing track แต่ว่ามันจะลองลองไปแบบว่า follow ไปกับวิดีโอยาวๆอันนี้เรียกว่า sound backing track หรือ environment sound หรืออะไรก็ตามนะครับต่อมาก็จะเป็น sound effect sound effect ก็เช่นเสียง ambient อะเสียง ambient ก็คือเสียงเสียงรถวิ่งเสียงเด็กวิ่งเล่นเสียงบรรยากาศอ่าแล้วก็ sound effect ก็จะมีเสียงระเบิด เสียงแก้วแตกเสียงเครื่องจักรทำงานเสียงไอพ่นอะไรพวกนี้ก็เรียก sound effect หมด นะครับต่อมาก็จะเป็น dub dub ก็คือเสียงพากย์อ่าเสียงพากย์แม้ไม่ว่าจะเป็นพากย์จาก เสียงภาษาอื่นมาเป็นภาษาไทย หรือว่าพากย์ animation ที่แบบเราใส่เสียงพากย์เข้าไปแล้วพูดตามนะ ก็เรียกว่า dub นะครับการการก็จะมีการเอาเสียงพากย์มาปรับแต่งให้ ดูเด็กลง หรือเอ่อทำเสียงพากย์ให้มันดู ให้มันดูต่ำลง หรือให้มันดูสดขึ้น หรือให้มันดูเหมือนกับ พูดอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเคยดูหนังไม่ดิทุกคนเคยดูหนังนะครับ ก็จะเห็นว่าการทำพากย์เสียงจริงแล้วไม่ใช่แค่ พูดลงไปในไมค์แล้วก็อัดเข้าไปในคอมพิวเตอร์ไม่ใช่นะครับจริงแล้วมีเยอะมากโดยเฉพาะงานเสียงที่พากย์มาจาก หนังที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยบางทีแบบตัวละครเขาเดินเข้าไปในถ้ำเสียงพากย์ที่เป็นพากย์ไทยก็ต้องเหมือนอยู่ในถ้ำด้วย ไม่ใช่ว่า พากย์แล้วไม่ทำเอฟเฟกต์อะไรเลยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เข้ากับบรรยากาศ เสียงแบบสดอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่มันอยู่ไกลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมนะครับนี่คือ เสน่ห์และก็ความยุ่งยากนะครับแล้วก็ pattern การทำงานในการทำงานเสียงพากย์นั่นเองนะครับโอเคก็หมดไปกับเรื่องนี้นะครับก็ สั้นหน่อยนะเพราะว่า มีประมาณนี้แหละนะครับงานเสียงก็จะมีอยู่ประมาณนี้แต่ใน pattern ของการทำงานมันก็จะมีปลีกย่อย ที่เยอะเหมือนกันนะไม่แพ้กับงานอื่นเลยนะโอเคไป ดูวิดีโอต่อไปว่าใน part งานอื่นเนี่ยผมใช้โปรแกรมอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ